สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับก็มาตามกันต่อเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
เลขอาจารย์ชมพู่ครับผม
ค่ะ
ครับ อาจารย์มาให้แนวทางตัวเลขกับเก่ามาเชียร์เป็นโค้งสุดท้ายงวดวังหันเด้อครับผม
โอ้แตกบนแตกล่างเลยเนาะ
แตกบนแตกล่างเลยครับผม
ค่ะ
แล้วก็เลขรู้สึกว่าหลักร้อยเพิ่นก็มีหกครับผม
เนาะ
จริงๆจะแตกสามตัวเลย
ค่ะ
ครับแต่ว่าอาจารย์เพิ่นดึงแปดมาน้ำเชียร์เพิ่นให้แปดศูนย์หก
เนาะ
ครับเพิ่นมีหกศูนย์หกนำ
อืม
แล้วก็ เลขล่างโค้งสุดท้ายเข่าเด้อครับผมเข่า
แต่ว่าตอนตอนน้ำเชี่ยปล่อยเลขล่างบ่เขาเนาะ
ครับอัน
แต่ว่าเขาแต่ศูนย์หก
แม่นโค้งสุดท้ายเพิ่นมาปรับตัวเลขนิดนึงเข่าสี่เก้า
อืม
ถึงศูนย์หก แล้วก็ ถือว่าไปชนกับพี่ประกายนำเด้
แมน
สี่เก้าเก้าสี่นะครับ ลองเบิ่งได้อครับพี่น้องวันนี้
สองสาว
สองสาว
<laughs>
นางเอกครับผม
นางเอกกองมาเชียร์ค่ะท่านผู้ชม
ครับ เอาคลิปนี้ก็เช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับมีน้ำเชียร์มาเป่าน้ำครับ
ค่ะ นางเอกสองสาวไทย ลาว
ครับ
ค่ะ อาจารย์ภู่พี่ประกายเก่ามาเชียร์ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางอาจารย์เด้อค่ะ ที่เพิ่นแบ่งปันเนาะ
ครับผม
ค่ะ ตัวใดเด็ดเด็ดแม่นแม่นๆโทรบอกเก่ามาเชียร์ในเด้อค่ะท่านผู้ชม
แมน
ศูนย์ เก้า สอง ห้า หก หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ไปรับชมรับฟังอาจารย์กันเลยเห็นเพิ่นว่าเพิ่นจะปล่อยลางให้ที่เถา
ครับปล่อยลาง
ปล่อยลางก้อนบน
แม่นเดี๋ยวไปเบิ้งหน่อยจะ ชนกับพี่ประกายบ่
ค่ะ
อาจารย์ครับ
ฮัลโหล
ครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับก็มาเชียร์สวัสดีครับผม
จ้า สวัสดีค่ะ
<laughs> โอ้เสียงหวาน
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณน้อง ในช่องเก้ามาเชียร์นะคะ
ครับ
ค่ะ
เป็นจังได
สุดยอดครับผม
ใครได้โชคได้ราบได้หมานกันไหมเนาะ
ได้ว่าค่ะท่านผู้ชม
แนวทาง
ค่ะ
แนวทางของอชมพู่นะคะ
ครับ
ค่ะ
เข้าสามตัวอีกแล้วครับผมชุดเต็ม
เป็นจังได
หกศูนย์หกอาจารย์
อืม
หลักร้อยแม่นมาก
โอ้หลักลอย สุดยอดเลยครับผมล่างก็มา
คลิปนี้ล่างก่อนแล้วค่ะอาจารย์
แมนเอาข้างล่างก่อนนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะเดี๋ยวอ่ารัฐบาลไทยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
รถอ่ารถที่ออกมาแล้วก็ไปจับไปจอง
โอ้แมนแมน
กันไว้นะคะเดี๋ยวมัน
ครับ
ค่ะ
จะปิด มันจะอั้นกันซะ
<laughs>
<laughs>
ก่อน
ครับผม
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าถ้าเกิดว่าไปตรงกับเลขฝันหรืออะไรก็เนาะจัดหนักกันไปหน่อยหรือว่าไปชนที่เรา
ค่ะ
ชอบ สำนักไหนหรือว่า ไม่ชอบตัวที่อชมพู่เสียบให้ก็เนาะเอามาเสียบไอตัวตัววิ่งตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ต่างมันต่างจิตต่างใจกันนะฮะอ่าขอบพระคุณมากนะคะที่คอมเมนต์มาในสิ่งที่ดีๆนะคะที่น่ารักกันทุกท่านนะไอ้คนที่ไม่น่ารักนะคะคอมเมนต์ใหม่ค่ะไอ้ขี้โม้มันได้ไม่โม้แมลงโม้มันไม่มีนะคะ
อืม <laughs>
ครับ
อืม
อันนี้เราพูดเรื่องจริงนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืมของพวกนี้ใช่ไหมบุญมีวาสนาส่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
เงินเทวดาอชมพู่อยู่ในสายบุญนะอย่าลืมเงินเทวดา
ครับผม ครับ
นะฮะ
แม่นค่ะอาจารย์
เอา จัดเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เอาเลยค่ะคุณน้อง
ครับ
จดค่ะ
คาตะเคียวหมากมัน <laughs> จำได้ครับงวดนั้นมีคอมเมนต์ด้วย
อ๋อ อาจารย์คุณแม่ เอฟ ซี คอมเมนต์โอ้ยเขี่ยวหมากพอดีเลย
เคี่ยวหมากเลยครับ
อ่าฮะ
เอา
อู้แต่ว่างวดก่อนอาจารย์ภู่เพิ่นเพิ่นเว้าไว้ว่าบ่กระสอบที่เฒ่าเอาให้เอาโอ่งมังกรแดง
โอ่งมังกร
คักบ่แตก
ป๊าด
แม่นแล้วก็เจอไงก็พอบอกโอ้มังกรขี้โม้ไง
บนแตกล่าง อืม โอ้
โม้อะไรทำนองมันเอาไม่ได้โม้มันมันเรื่องจริงก็เห็นกันเห็นกันชัดๆใช่ไหมฮะออกเลย
ครับผม
อืม
อันนี้ก็เลยไม่กล้าพูดมากไม่เอาโอ่งมังกรแล้วค่ะวันนี้เอาอะไรดีล่ะ
ค่ะ บัดนี้ คราวนี้ก็จะเอารถเอ่อรถไฟดีกว่า
โอ้ รถไฟ
อืม
<laughs>
น้ำเชียร์เลือกเองดีกว่า
ขอให้ได้เงินกันอย่างน้ำไหลแล้วกันเอาอย่างนี้ดีกว่า
อ๋อ น้ำ
ค่ะ
ไหลแบบไหนก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่
ไหล
ดูแนวทางของอชมพู่เสร็จปุ๊บ ชอบตัวไหนจัดก็ขอให้ได้เงินอย่างน้ำไหลกันนะฮะยิ่งกว่าโอ่งมังกรอีกไหลเข้าไหลเอาไหลเอา
ครับผม
อืม
ไหลเข้ากระเป๋าอ่ะนะฮะเต็ม
ครับผม
ค่ะ
บ้านเลยเลยนะฮะ
สาธุ
เอา
สาธุค่ะ ค่ะ
จดเลยครับ
วิ่งล่างนะฮะ
วิ่งล่าง
หกกับเจ็ดนะฮะ
หกกับเจ็ดครับผม
อ่าฮะหกศูนย์
หกศูนย์
หกสอง
หกสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดเก้าค่ะ
เจ็ดเก้าครับผม
ค่ะเน้นอชมพู่ไม่สนดับใครนะคะสนดับเจ้าของอย่างเดียวนะคะ
ครับผม
เน้นย้ำ
<laughs>
<laughs> ครับ
นะคะไม่ชอบตัวที่อชมพู่จับให้นะคะหกกับเจ็ดก็หาตัวมาเสียบกันนะคะ
ครับผม
เสียบอ่านะคะน้องน้ำเจีย
อ่ะ
ชอบตัวไหนคะ
ค่ะ
ไม่เน้นให้นะคะ
นี่
โอ้ไม่ได้เน้นให้
เดี๋ยวเราตีโค้งสุดท้ายกันนะเม็ดเดียวแข็งแข็งหรือว่าสองเม็ดแข็งแข็งกันเลยดีกว่านะคะ
ครับผม
อาจารย์
อันนี้ให้ไปจับอะไรนะคะ
น้ำเชียร์ชอบเอ่อสองคู่สุดท้ายที่ส่งไปคุยกับอาจารย์
ปา ดอันนั้นเนี่ยยิ่งกับยิ่งกับโอ่งมังกรอีก
<laughs> โอ้
ปาดแล้วเนี่ยกินเป็นตะซัดเลยน่ะอร่อยเลย
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ขาเมื่อเมื่อที่ผ่านมาน้ำหมากไหลกันหรือเปล่าคะหยอกเล่นนะฮะ
นะครับ ครับ
ค่ะ โอ้แม่เอฟ
คมคม
ซีแกชอบเลยค่ะอาจารย์นั่นพูดอย่างนั้นนะ
หยอก หยอกหยอกหยอกรัก
แกโทรมาโอ้ยชอบใจอาจารย์ภู่มากเลย
รักจริงถึงหยอกเล่นนะฮะ
ครับ
ค่ะ
อืม
เลขเลขบนนี้
งานนี้มีเฮ
ค่ะ
เลขบนอีกกี่วันครับผม อาจารย์
เอาเอาอย่างนี้พร้อมเมื่อไหร่คะ
อ๋อ
โอ
เพราะเราต้องรีบลงก่อนเดี๋ยวจะหาเราไปก๊อปปี้เขามาสองสามวันนี้ตั้งแต่หวยออกคิดจนโอ้โห
้
ผมเผิมร่วงหมดแล้ว
ครับ
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชม
นะคะพร้อมเมื่อไหร่ ได้เสมอนะคะสำหรับเอ่อ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่น้องๆในช่องเก้ามาเชียร์นะคะ
ครับผม
ค่ะ
ยินดีเสมอค่ะนะคะ
ค่ะ
ครับ ครับ นี่แหละครับพี่น้อง
แล้วงวดนี้
อย่าเผลอครับผม
เนาะเห็นแนวทางของอชมพู่ก็ ลอตเตอรี่มาก็จับเลยค่ะจัดเลยค่ะ
จัดเลยครับผม สี่คู่
ใช่เดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายดีกว่าแล้วก็เราจะฟันให้ไปเลยเราไม่ได้โม้นะฮะ
อืม
ครับ
สามงวดติดแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะถ้าใครได้ดูแนวทางของอชมพู่สามงวดติดแล้วนะงวดนี้ก็ขอให้เดินต่ออชมพู่อยู่ในสายบุญนะฮะ
สามงวด ครับ
เงินเทวดายังไงก็ได้ค่ะ
โอ้ค่ะท่านผู้ชม
นะฮะ
อาจารย์ภู่ช่วงนี้เพิ่นแบบว่าจังไดล่ะ ตอนนี้ ตกงานค่ะท่านผู้ชมค่ะเอา สำหรับ เอฟ ซี ท่านใด
ตกงานค่ะ
พ่อกับแม่ เอฟ ซี ของน้ำเชียเก่ามาเชียเพิ่นก็บ่ได้เรียกร้องดอกค่ะอาจารย์
ครับ
อ่าไผท่านใดที่เพิ่นอยากให้น้ำชากาแฟก็ โทรมาหาน้ำเชียก็ได้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
แอดไลน์เบอร์ก็ได้
ตอนนี้คิดหวย
ค่ะ
คิดแนวทางให้คุณพ่อคุณแม่อย่างเดียวเลยสำหรับช่องคุณน้องทั้งสองคนที่น่ารัก
แม่นค่ะ เพราะว่าอาจารย์
นะฮะ
อาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดงานคือจั่งพี่ประกายของพี่ประกายก็ คนไข้เพิ่นก็เสียคือกัน
อ๋อ
ค่ะ
แต่ว่า
เออทำไมเหมือนกันละจ๊ะเนี่ยคุณพี่ขาคุณพี่ประกายขา
แต่ว่า อัน
ค่ะ
คุณพี่ประกายเหมือนกันเลย
ค่ะ
เรามาให้แนวทางให้อ่าคุณพ่อคุณแม่กันดีกว่านะฮะคุณพี่ประกายขา
ครับ
ทุกวันนี้ไม่ถามหาคุณพ่อขาเลยนะวันนี้
<laughs>
ก็คุณพ่อไม่ถามหาคุณลูกคุณพ่อขาเป็นจังได
คุณ เออ ใช่ใช่เนาะ
คุณพ่อขา
เออ
คุณพ่อก็ไม่ถาม
ลูกคิดถึงอยู่นะฮะคุณพ่อขา
คู่จินเพิ่นนั่นคู่จินเพิ่น
ครับ พ่อชลบุรี
อืม
ค่ะ
คิดถึง
ค่ะ
คิดถึงคิดถึงนะฮะเอาเนาะ
ครับ โอ้ เพิ่นเฮ็ดงานเพียงพี่ประกาย
แม่นบัดนี้อาจารย์ภู่เพิ่นก็ช่วงนี้เพิ่นตกงานค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
อืม ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็ขอเบรกก่อน
ดูแลกันจนกว่าเสียเลยอ่ะ
ดูแลก่อนโอ้คือพี่ประกายเลยค่ะ
อืม ครับ
แต่ว่าน้ำ
อย่างนั้นแหละคนรักแต่เรารักแนวทางมากกว่า
แม่น
ครับผม
น้ำเชียกับอาจารย์ภู่พี่ประกายนี่จะคุยกันทุกมื้อนะคะท่านผู้ชม
ครับ
พี่ใหญ่ของน้ำเชีย
ว่ากันอ่าคุยกันสนุกสนานนะฮะเราถือว่า
ค่ะ
เราอยู่ในบ้านหลังคาเดียวกันนะคะ
แม่นค่ะ
ครับ
ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันไปหน่อยนะคะเน้น
ไทยลาวพู้นน่ะค่ะท่านผู้ชม
อีกทีนะคะ
ครับผม
ค่ะ
สามงวดติดแล้วนะคะงวดนี้เป็นงวดที่สี่นะก็ขอให้เดินยาวๆกันนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ค่ะ โอ้
ครับผม อย่าเผลอครับผม
<laughs>
ก็มาเชียร์มากมัก <chuckles>
<laughs> เอา นี่แหละครับผม
ขำๆกันเนาะอย่าไปซีเรียสกันมากมายนะคะชีวิต
เลขล่าง
ค่ะ
ใช่ไหมคะน้องคุณน้องค่ะ
ใช่ครับผมใช่
แม่นค่ะอาจารย์แม่ เอฟ ซี เพิ่นแฮ่งมัก อาจารย์เว้า
เลขกจิมาเข้ากับนี่แหละครับผม
ใช่
ความสนุกไปนำครับเลขกับเขาดีครับ
แม่น
ใช่ จะจนจะมียิ้มเขาไว้
ค่ะ
ครับ
นะคะหัวเราะร่าเริงแต่ที่ไหนได้ในใจจุกเลยค่ะ
ค่ะ <laughs>
<laughs>
<laughs> ใจจุกครับ
แม่นอยู่ค่ะท่านผู้ชม
จุกค่ะ
ค่ะ
แต่ก็มีความสุขนะฮะแต่ก็มีความสุขกันนะฮะอย่าไปซีเรียสกันมากถึงเวลาเราเงินเทวดาเดี๋ยวถึงเวลาเขาก็ให้เรามาทำความดีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทำความดี รักกันไว้นะฮะยังไงก็
ครับผม
เทวดาฟ้าดินเขาคงเห็นเรานะตอนช่วงนี้เราก็ทุกคนก็เนาะ
ครับ
หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินกันอยู่แล้วนะคะเอาชมพู่ก็พยายามคิดแนวทางในสิ่งดีๆให้สำหรับคุณพ่อคุณแม่และคุณน้องทุกๆท่านนะคะ
แม่นค่ะ
ครับ
เอา
ค่ะ
งานนี้มีเฮมีรวยยกช่องแน่นอนสำหรับแนวทางของอชมพู่นะคะแต่พูดมากก็ไม่ได้โดนดราม่าอีกนะคะ
<laughs>
<laughs>
ครับ
<laughs> ไม่กลัวแล้วค่ะชินแล้วค่ะ
อาจารย์ ตกทั้งขึ้นทั้งล่อง
ชินค่ะ
ครับ
<chuckles>
ใช่ใช่ขี้มีขี้ขี้ไม่ออกเยี่ยมมาออกก็โดนไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะชินแล้วค่ะหน้าด้านค่ะอชมพู่หน้าด้านค่ะยอมรับ
ครับ
<laughs>
ค่ะ <laughs> นะฮะ
อ๋อ
ครับผม
อาจารย์จะรบกวนอาจารย์เท่านี้นะคะ
เอา
ครับ ขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะขอให้รวยๆปังๆกันนะฮะ
ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ สวัสดีครับ ครับ เอาสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผม
ค่ะ
อ่า ที่ว่าน้ำเชียเกินไว้ครับผมค่าน้ำชากาแฟครับ
ค่ะ
ก็คือ add ไลน์มากก็ได้เด้อครับผมที่ ศูนย์เก้าแปด สี่เจ็ดสี่ศูนย์หกแปดสาม ครับพี่น้องเนาะครับ ศูนย์เก้าแปดสี่เจ็ดสี่ศูนย์หกแปดสาม ครับผม ครับ เอามาเบิ่งเลขล่างครับผม เพิ่นก็ให้มาเป็น สี่คู่ก้อนครับผมสี่คู่หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับพี่น้อง ครับ อาจารย์ชมพู่งวดว่างหันกับเข้าทั้งบนทั้งล่างครับผมล่างกับเขาสี่เก้าเก้าสี่ ครับงวดนี้วิ่งล่างหกกับเจ็ดครับพี่น้องหกกับเจ็ด สองตัวล่างมีหกศูนย์หกสอง เจ็ดสองเจ็ดเก้าครับผมครับจังได้กับกลับไว้น้ำจังน้อยครับพี่น้องเนาะครับผมว่างหันเพิ่นออกตกกลับครับสี่เก้า ครับ เอาถ่ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมครับขอให้ได้โชคได้ลาภเพียงอาจารย์ว่าแล้วครับผม เงินทองไหลมาเต็มกระเป๋าครับพี่น้อง สิบหก กันยายน หกสิบเจ็ด โชคดีโชคหมานกันต่อเนื่องครับพี่น้อง สวัสดีครับ
โอ้ ดูตู้ตู้เก็บของตัวนี้เนาะ
นี่แล้วใส่เงินนี่แหละ
โอ้ พอดีเลยใส่เงินอาจารย์ภู
ป๊าดตัว
โอ้ตู้เก็บใส่เงิน
ใส่เงินนี่แหละนี่
เลขอาจารย์ภู
แม่น
โอ
ครับอีห้ลี
ว่ามันเป็นกล่องเนาะ
แม่น
โอ้สิได้หลายอยู่ดิเถาะ
หลายหลายตัวหนากันเลยพี่น้อง
โอ้อาจารย์ภูเห็นคลิปนี้เพิ่นก็สิหัวขวนเหิงเนาะ